And here we have Superbon and Joe Nattawut joining us now. สวัสดีครับ สวัสดีครับทั้งซุปเปอร์บอนและสวัสดีครับทางพี่โจณัฐวุฒินะครับผม Okay, now we got a question from a media. First question is from ขอบสนาม Want to ask Joe Nattawut. The question is, you, Joe Nattawut, you have been training at Fairtex Training Center for this fight. How do you think this will change your fighting strategy?
ตอบภาษาไทยไหม
ได้ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามพี่โจนะครับ ตัวของพี่โจเองนั้นล่าสุดก็มีการ train ที่ค่ายแฟร์เท็กซ์นะครับผมก็อยากจะถามครับว่าตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนมันจะมีการส่งผลต่อการเปลี่ยนในเรื่องของกลยุทธ์ของตัวพี่โจหรือเปล่าครับ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับเพราะว่าผมซ้อมอยู่อเมริกามันมันจะเป็นการทำงานแล้วก็เราต้องขับรถไปซ้อมระหว่างที่พักกับที่ซ้อมด้วยมาที่นี่มันจะมีเวลาซ้อมเยอะกว่าเดิมเพราะว่าเรื่องการขับรถอะไรนะมันออกไปก็ได้ซ้อมเยอะกว่าเดิมแล้วก็ซ้อมเยอะกว่าเดิมก็ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
Okay, uh, so uh, Joe said that, of course, there is a change uh, by training in uh, Thailand at Fairtex and uh, between America, because in America he needs to drive uh, to go to the training, but here he doesn't need to drive. So he got uh, plenty time to train. Um, more time training, he uh, the better he is.
Okay, thank you. Next question. We got a question from Siam Sport asking Joe Nattawut. You have a fight coming up with Tawanchai for one featherweight Muay Thai world title in November in America. Do you think it is risky fighting Superbon right now? อยากจะถามโจณัฐวุฒินะครับ เป็นคำถามจากสยามสปอร์ตนะครับ ในอีกไม่นานครับ ตัวของพี่โจเองนั้นก็จะมีไฟท์ที่จะต้องเจอกับตะวันฉายในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ประเทศอเมริกาครับ เพื่อที่จะชิงเข็มขัดมวยไทย คิดว่าการที่จะต้องมาสู้กับพี่ซุปเปอร์บอนในครั้งนี้เนี่ย มันเป็นความเสี่ยงไหมครับ
การชกทุกครั้งเนี่ยมีความเสี่ยงมีโอกาสแพ้ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่อยู่แล้วทุกคนมีโอกาสชนะหรือแพ้หมดแต่ว่าครั้งนี้นะคือเราโฟกัสแค่ไฟต์นี้ก่อนผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องไฟต์ต่อไปเอาไฟต์นี้ก่อน
So uh, Joe said there is a risk in every fight, uh, winning or losing is uh, just the risk. But he doesn't focus at the fight in November. He just wants to focus uh, on uh, this uh, Friday night.
Next, we got a question for Superbon. Has it been hard to switch back and forth between kickboxing and Muay Thai rules? Do you think you will be able, you will be at a disadvantage because Jo Nattawut has been fighting under Muay Thai rules for longer, longer than you? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามพี่ซุปเปอร์บอนนะครับผม มันยากไหมครับที่ตัวของพี่ซุปเปอร์บอนนั้นจะต้องสลับไปมาระหว่างกติกาคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทย คิดว่าตัวของพี่ซุปเปอร์บอนเองจะเสียเปรียบไหม เพราะว่าตัวของพี่โจณัฐวุฒิเนี่ยได้สู้ในกติกามวยไทยมานานกว่าตัวพี่ซุปเปอร์บอน
เอ่อจริงๆสำหรับผมผมว่ากติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งผมว่ามันไม่ยากเลยสำหรับผมนะครับ เพราะว่าด้วยความที่พื้นฐาน basic ผมก็เริ่มมาจากมวยไทยนะครับ แล้วก็ชกคิกบ็อกซิ่งมาในช่วงแบบสิบปีหลังอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันไม่ได้ยากสำหรับผมเพราะว่าคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยสำหรับผมมันต่างกันตรงที่ว่าใช้ศอกกับปล้ำเข่าได้ ซึ่งผมว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ก็เลยไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันยากครับ
So uh, for Superbon, uh, fighting in um, switching between kicking, uh, co- uh, kickboxing and Muay Thai for him is not that difficult. He has the basic of Muay Thai already, and it's just he can uh, he cannot use the the difference is the elbow and the knee. So switching between uh, those two, that's not difficult for him.
Okay, thank you so much for the answer. Next, we go to our media, uh, media partners. Uh, first, we got Ponchai from Lumpini X Muay Thai Jesse. Mister Ponchai, take it away. เชิญเลยครับ พี่พรชัย
ครับผมถามโจครับ ก็จริงๆในไฟท์เนี่ยโจคิดว่าน่าจะน่าจะเป็นผู้ชนะถ้าตีนเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ครับ
ถ้าเปอร์เซ็นต์ผมตอบเหมือนเดิมเสมอครับไม่ไม่สามารถบอกได้ ผมเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสแพ้หรือชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด เกมบนเวทีอะไรก็เกิดขึ้นได้
So uh, the question was um, for Joe, what is the prediction, the percentage of winning of this Friday night? So Joe said he can't tell. Uh, I can win hundred percent or lose hundred percent. So he can't really tell.
Okay. Next, we got Nick Atkins from Bangkok Post.
Thank you, Frank. This one is for Mister Superbon. Well, yeah, the big talking point here is what happens if, if uh, you beat Smoking Joe. Are you gonna take his place against Tawanchai in November in Atlanta? Would you like to fight Tawanchai for the title if you beat Joe here?
ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวซุปเปอร์บอนนะครับ ถ้าเอาชนะตัวโจณัฐวุฒิได้ในวันศุกร์นี้อยากมีความสนใจที่อยากจะขึ้นไปชิงเข็มขัดแทนตัวโจที่ประเทศอเมริกาไหมครับผมไปชิงเข็มขัดมวยไทย
แน่นอนครับ เพราะว่าเป้าหมายเดียวของผมคือแชมป์นะครับ ผมมาที่นี่เพื่อจะเป็นแชมป์เท่านั้นครับเพราะไม่ว่าจะ step กี่ step ผมก็จะก้าวไปถึงแชมป์ให้ได้ครับ
So uh, what he was saying, of course, uh, he want to challenge Tawanchai uh, to snatch his belt, and his goal here is to be a champion. So he's here to win and be the champion.
Okay. Thank you for the answer. We got a question from media. Okay, this question is from Channel seven asking Joe Nattawut. Superbon has shown to have a dangerous kick. Are you worried at all about him landing that kick on you? What have you been doing to prepare for this kick? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามจากช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ตัวของซุปเปอร์บอนนั้นได้มีการแสดงให้เราเห็นแล้วว่า มีการใช้การเตะที่อันตรายมากๆ ตัวของโจเองนั้นมีความกังวลกับการเตะของซุปเปอร์บอนไหม และมีการเตรียมตัวมารับมือกับลูกเตะของซุปเปอร์บอนอย่างไรบ้างครับ
ก็เหมือนเดิมอย่างที่เคยบอกแหละครับชกมวยมาขนาดนี้แล้วมันไม่มีความกังวลแล้วแหละทั้งผมและคู่ชกนั่นแหละคือการซ้อมน่ะเราซ้อมทุกอย่างนะครับหมัดเท้าเข่าศอกทั้งการป้องกันหมัดป้องกันเท้าด้วยก็ซ้อมมากันเต็มที่นั่นแหละครับ
So uh, Joe said that uh, with the experience in uh, boxing and fighting, and he just said he's, he has no worry about it because he has trained all, all the defense, all the weapons, so he has no worry about this thing.
Okay, and we got Nick Atkins from Bangkok Post.
Yeah, this one is a, also for Superbon. Um, it, it feels like maybe Chingiz Allazov has, has not is not going to come back to ONE Championship. It's uncertain, that situation. Uh, do you consider yourself the real champion now in that division, or would you still like to see him come back and, and have that rematch with him?
ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวซุปเปอร์บอนครับในหลาย ๆ อย่างที่เราได้ยินเกี่ยวกับตัวของซิงกิตอาราซอฟนะครับผมเมื่ออาจจะไม่ได้กลับมาต่อยในรายการของ ONE แล้ว ตอนนี้ครับทำให้ตัวซุปเปอร์บอนเองคิดว่าเราเนี่ยคือแชมป์ตัวจริงในรุ่นนี้หรือยังครับ
เออสำหรับความรู้สึกผมนะครับ ผมรู้สึกว่าผมอยากแก้มือมากกว่าครับผมแชมป์ในณณวันนี้มันมีมันมีความหมายนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าการได้ชกกับจิงคิดอีกครั้ง หรือได้แก้มือได้โอกาสแก้มือผมว่ามีความหมายมากกว่าสำหรับผมครับ
So uh, he feels like he wants a rematch with him. Uh, for this Friday night, it's mean to him. But um, to get a rematch, another rematch with Singkit, and it would be it would be very meaningful for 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 him.
Okay, next we got a question from Muay Thai legend asking Superbon, if you win this fight, will you stay in Muay Thai or go back to kickboxing? คำถามนี้นะครับมาจาก Muay Thai Legend ครับเอ่ออยากถามซุปเปอร์บอนครับ ว่าถ้าชนะในวันศุกร์นี้อยากจะอยู่ในกติกามวยไทย หรือกลับไปสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ
จริงๆผมพร้อมที่จะสู้ทั้งสองกติกานะครับ ไม่ว่ามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งผมผมมั่นใจว่าผมทำได้ดีทั้งสองกติกา
So the answer is uh, he can fight for both um, uh, for both uh, Muay Thai and kickboxing, and he ready for both, and he's he's good at both.
Thank you so much. And next we got a question for Joe Nattawut. What have you been working on? In, what have you been working on improving at Fairtex Training Center to increase your chances of beating Superbon? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามอยากจะถามตัวโจณัฐวุฒินะครับผม ตัวของพี่โจเองได้ฝึกซ้อมอะไรหรือโฟกัสกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม ที่ค่าย Fairtex เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการที่จะเอาชนะซูเปอร์บอนครับ
เพราะที่นั่นมีเวลาเวลาซ้อมนานกว่าเดิมครับ ความแข็งแกร่งก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิม น่าจะเป็นความแข็งแกร่งส่วนหมัดเท้าเข่าศอกเราก็ซ้อมอยู่ตลอดทุกที่อยู่แล้ว แต่ครั้งนี้น่าจะเพิ่มความแข็งแกร่งได้มากกว่าเดิมเพราะมีเวลาซ้อมเยอะกว่าเดิม
Okay, so for Super, uh, for Joe, he said that he has a lot of time to train. Uh, normally he would train e- every weapons that he has, but this time since he has more time, uh, he can train uh, longer, so he's stronger and tougher.
Yes, we have a question for both of the athletes. We เรามีคำถามนะครับสำหรับทั้งคู่เลย This question is, how necessary is this fight, or what is the prediction that you think is going to happen? Is it necessary to win by a knockout to show your skills, or you just focusing more on just getting the points and the victory this Friday? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามทั้งซุปเปอร์บอนและโจณัฐวุฒินะครับ มันมีความจำเป็นมากขนาดไหนที่เราตัวของเราเองนั้นอยากจะแสดงฝีมือในการน็อกเอาท์คู่ต่อสู้ให้ได้ หรือเราอยากจะโฟกัสแค่ชนะก่อนนะครับผมคำถามนี้อาจจะถามตัวพี่ซุปเปอร์บอนก่อนครับ
ก็ถ้าถามผมผมก็จะเอาน็อกให้ได้นะครับเพราะผมอยากได้โบนัสครับ
So Superbon said uh, he wants a knockout because he wants the bonus.
Same question for คำถามเดียวกันเลยครับพี่โจ
ชนะสำคัญครับ คนที่ชนะสมควรที่จะได้ชิงแชมป์ครั้งต่อไป
So yes, to him is uh, an important to, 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 to win this fight because then he can uh, be the champion.
Thank you so much for the question.
Now, next we go to, again, a question for both of the athletes. Both of you have a very impressive records here at ONE Championship and fighting each other uh, in both have experience fighting in both Muay Thai and kickboxing. Which are the rule set that you are more comfortable in fighting in? Asking both athletes. นะครับคำถามนี้ครับเป็นคำถามที่อยากจะถามทั้งตัวซุปเปอร์บอนแล้วก็โจณัฐวุฒิเช่นเดียวกันนะครับผมทั้งคู่เราจะมีประสบการณ์ในการต่อยทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งครับผมอยากจะถามครับว่าเรานั้นจริงๆแล้วเนี่ยชอบที่จะต่อยในกติกาไหนมากกว่ากันคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยอาจจะให้พี่โจตอบก่อนครับผม
ถ้าในตอนนี้ผมชอบมวยไทยมากกว่า
Uh, Joe said he uh, prefer Muay Thai.
เช่นเดียวกันครับตัวพี่ซุปเปอร์บอนครับ
เอ่อจริงๆผมชอบต่อยทั้งสองกติกานะครับเพราะผมรู้สึกว่าผมเอ่อชกได้ทั้งสองกติกาไม่ว่ามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งแล้วผมก็ไม่เกี่ยงว่าผมจะชกกับใครผมแค่ได้ขึ้นเวทีไปชกทำงานที่ผมชอบแค่นั้นก็สนุกแล้วครับ
For
Okay. Yes, yes, please.
For, for Superbon, uh, he uh, he likes both Muay Thai and kickboxing. He can fight anyone. Uh, as soon as he got up in the ring, uh, this is what he likes to do in the ring. So this is a job that he likes.
Okay, this question is for Superbon. Have you seen Joe Nattawut fight before? What is the most dangerous things about Joe Nattawut? พี่ซุปเปอร์บอนครับ เคยดูเทปการต่อสู้ของตัวโจณัฐวุฒิไหม คิดว่าอะไรคือสิ่งที่อันตรายที่สุดในการที่จะต้องมาเจอกับโจณัฐวุฒิครับ
ก็ดูอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าโจเป็นนักชกที่อยู่ในรุ่นเดียวกันมาหลายปีแล้วแล้วก็ถ้าถามว่าอาวุธไหนที่อันตรายผมมองว่าน่าจะเป็นหมัดที่ที่ออกได้ได้ดีได้คมแล้วก็ออกเป็นชุดได้ตลอดนะครับก็คงต้องระวังเรื่องเรื่องหมัดของโจครับ
So um, Superbon said that uh, yes, he's been watching uh, Joe uh, all the time because uh, they come from the same division, and he thinks that uh, Joe got uh, very good, uh, very good punches, um, very sharp and very uh, heavy, and also the combination of the punch.
Now, this question is for Joe Nattawut. After this fight, you have an upcoming fight with Tawanchai. If you have either, if the result of this Friday you have a victory, will you stay training in Thailand or go back to the in Atlanta to train there? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวโจณัฐวุฒินะครับ ในอีกไม่นานหลังจากไฟต์นี้นะครับ จะได้เจอกับตะวันฉาย พี เค แสนชัยที่ประเทศอเมริกาครับ ถ้าตัวของพี่โจณัฐวุฒิเองนั้นสามารถที่จะชนะหรือไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ตามแต่ อยากจะอยู่ฝึกซ้อมที่เมืองไทยต่อไป หรือพร้อมที่จะบินกลับไปฝึกซ้อมที่แอตแลนตาทันทีเลยครับ
สำหรับผมคงจะอยู่พักผ่อนที่เมืองไทยก่อน แล้วก็ซ้อมที่เมืองไทยสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็กลับไปซ้อมที่นู่น
Uh, so after, uh, if he wins the fight um, this Friday night, and he would like to stay a week or two in Thailand to train, and after that, yes, he would fly uh, back to America and t- train there.
Mm. Okay, thank you. Next, we got question from Nick. Nick, take it away.
Thanks, Frank. This one's for Jo Nattawut. I'm sure you were watching the, the show in Denver, one one sixty-eight. Uh, how excited did it make you uh, ahead of one one sixty-nine in Atlanta? Did you how yeah? Did you feel that excitement to be able to compete in America? How how much are you looking forward to it?
ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามพี่โจณัฐวุฒินะครับน่าตัวของพี่โจเองน่าจะได้เห็นรายการของ ONE ที่ล่าสุดไปทำที่เดนเวอร์ประเทศอเมริกา ONE หนึ่งหกแปดนะครับผมการที่ได้เห็นในรายการนั้นทำให้ตัวพี่โจนั้นมีความตื่นเต้นมากขนาดไหนที่จะได้ไปเป็นเมได้ได้ไปปรากฏตัวในประเทศอเมริกาต่อยในประเทศอเมริกาในรายการ ONE หนึ่งหกเก้าครับ
ก็ดีครับได้เห็นการพัฒนาของ ONE Championship ด้วย ถ้าจะใหญ่จริงต้องไปอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมครับ เราก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น เรื่องความตื่นเต้นนะก็ตื่นเต้นทุกครั้งนั่นแหละ เตรียมตัวพร้อมทุกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเป็นการชกในบ้านด้วยครับ ไปอยู่นั่นสิบปีแล้วก็มีโอกาสได้ชกในบ้านสักครั้งหนึ่งเพื่อนๆได้ไปดูด้วย ก็น่าจะดีกว่า
Um, so Joe said that it's good that uh, the uh, one uh, six nine would be in America and it's gonna be big, and he is very honored to be part of it. Of course, each fight, uh, he is very excited, and also, but he is prepared. But this time, uh, back in America, it's gonna be, uh, it's going to happen in his home, in his, uh, in, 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 in his country. So his friend can come and watch him as well. So he would be more comfortable.
Okay, next we got our last question from Takon. Please. Okay. Takorn. Okay, it seems that he's not available. Okay, but that's all right. I think that's wrap things up for our main event, Superbon and Jo Nattawut. Thank you so much for your time and joining our virtual press conference today. Next, we got ชาตรี ศิษย์ยอดธง ก็อยากจะขอขอบคุณทั้งตัวพี่ซุปเปอร์บอนและพี่โจณัฐวุฒิมากๆนะครับผมที่เข้าร่วมในการ virtual press conference ของเราครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ